ชอบได้ตรงนี้นะจ๊ะอ, <laughs> อันนี้คลิปครับคล,ค,ลลคลิปคลิปนี้ขึ้นแบ๊บไหมคะขึ้นแบ๊บไหมไทยเป็นเทียบเป็นมองตัวเองเนี่ยแหละเดี๋ยวบอกตอนเริ่มเรียนทำไมไม่เป็นเยี่ยมน,นี้ไายท่าสดไทยท่าสดถ่ายท่าสดทัน เด้สามารู้สึกยไงครับู้สึกยังไงตม่นตันไม่ออกไม่ทูรู้สึกอึ่อันอัยังตอนนี้รู้สึกอนอัวมากได้หิวข้าวตอนนี้รู้สึกอดลไมรู้สึกไม่มียายาันิรถทกรถเียรถขี่รถติดนะนแ นี่ะ <laughs>